เรียกได้ว่าเดินหน้าทำสถิติอย่างต่อเนื่องนะครับผู้ชมครับสำหรับยอดเหล็กเพชรหรือยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะนั่นเองครับกลายเป็นขวัญใจแฟนคลับและก็ฟอร์มเนี่ยร้อนแรงมากในศึก ONE ลุมพินีกวาดเงินโบนัสไปกว่า1ล้านบาทแล้วครับและยังคงเดินหน้าทำสถิติอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ สำหรับยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะนะครับมวยหมัดหนักใจถึงวัย 28 ปีจาก101เข้าไปนั่งอยู่ในใจแฟนมวยของศึก ONE ลุมพินีได้อย่างรวดเร็วครับด้วยสไตล์การชกที่พร้อมสู้ยิบตาในทุกวินาทีทำให้จัดการโค่นคู่แข่งนะโค่นคู่ชกลงไป3รายติดต่อกันเลยทีเดียวรวมถึงกวาดโบนัสได้ทุกครั้งครับเป็นเงินรวมๆแล้วเนี่ยกว่า1ล้านกว่าบาทนะครับยังไม่รวมค่าตัวนะครับผู้ชมครับ โดยเจ้าของฉายาจอมทำลายล้างเปิดตัวในศึก ONE ลุมพินี 2 ด้วยการทำผลงานโชว์ฟันศอกนะครับเข้าที่หน้าซิวิอูวิเตสนะครับจากโรมาเนียจนเลือดเนี่ยไหลพุ่งไม่หยุดเลยทำให้กรรมการต้องยุติการชกในยกที่ 2 คว้าโบนัสเงินรางวัล3,300,000 บาทนะครับก็คือประมาณ 300,000 นะครับ 3.3 แสนรวมถึงไฟต์ต่อมาเกิดขึ้นในศึก ONE ลุมพินี 9 ครับยอดเหล็กเพชรเนี่ยยังแรงดีไม่มีตกจัดการน็อกยก 2 ซามานอัสซุริจากอิหร่านไปแบบเด็ดขาดได้อีกครับคว้าโบนัสเงินรางวัลไปอีก 3.5 แสนบาทด้วยกัน แล้วก็ไฟต์ล่าสุดในศึก ONE ลุมพินี 17 นะครับต้องเจอของแข็งอย่างเดนิสพูริสที่เก๋ากว่าก็ไม่หวั่นครับยอดเหล็กเพชรเป็นฝ่าย โขกลงไปนับนะครับ8 ครบ 3 ครั้งชนะ TKO ไปได้ในยกที่ 3 รวมถึงคว้าโบนัสราว 3.7 แสนพร้อมกับสร้างชื่อกลายเป็นนักมวยจากศึก ONE ลุมพินีคนที่ 2 ต่อจากเสกสรรอขวัญเมืองที่รับโบนัสจากชาตรีศิษย์ยอดธงทะลุหลักล้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ทั้งนี้นะครับผู้ชมประสบการณ์ล้ำค่าในชีวิตแบบนี้เนี่ยคงไม่ได้เกิดขึ้นกันง่ายๆยอดเหล็กเพชรเนี่ยรับว่าเป็นเกียรติที่ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของศึก ONE ลุมพินีเปิดโอกาสโชว์ผลงานตามที่หวังและมีเงินทองเข้ามาทำให้สามารถเปลี่ยนชีวิตของเขาไปได้เลยนะครับโดยเขาเนี่ยเปิดเผยว่าผมรู้สึกดีใจมากครับที่สามารถชนะในศึก ONE ลุมพินีได้3ไฟต์ติดต่อกัน รวมถึงยังทำแฮตทริกคว้าโบนัสได้อีกด้วยเหมือนกับที่พี่เสกสรรเคยทำเอาไว้ได้ก่อนหน้านี้ เงินส่วนนี้ผมจะนำไปฝากธนาคารเก็บเอาไว้ก่อนเพื่อให้ครอบครัวไว้ใช้ในวันข้างหน้าครับ บอกได้เลยว่าครับผมดีใจมากๆที่ได้กลายเป็นนักมวยเงินล้านของศึก ONE ลุมพินีมีโอกาสได้ขึ้นชกในไฟต์ต่อไปผมก็ยังอยากเก็บโบนัสให้ได้ต่อเนื่อง ถึงตอนนี้ก็คงมีแต่รายการนี้แหละครับที่ทำให้ผมลืมตาอ้าปากได้ขอบคุณแฟนมวยทุกคนที่ส่งกำลังใจให้ยอดเหล็กเพชรและวันนี้ผมก็ ไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับนี่นะครับต้องบอกว่าความร้อนแรงของยอดเหล็กเพชรคงจะไม่ได้จบแค่นี้แน่นอนครับนอกจากลุ้น สารสถิติเก็บชัยพร้อมกับคว้าโบนัสต่อเนื่องให้ได้แล้วเป้าหมายในศึกใหญ่วันยังคงเป็นแรงบันดาลใจในการขึ้นเวทีของเจ้าตัว เพื่อที่จะ เป็นใช้หมัดเป็นเหยื่อหมัดอันทรงพลังของเขารายต่อไปนะครับว่าจะเป็นใครเนี่ยเดี๋ยวคงจะต้องรอรุ้นกันครับ